คลิปเปลี่ยนชุดแบบนี้ทำยังไงตามมาเลยจ้า กดเปิดมาที่ CapCut แล้วเลือกโปรเจกต์ใหม่ เลือกคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้แล้วกดเพิ่มที่มุมขวาล่างวิธีการถ่ายคลิปวิดีโอให้เราใส่เสื้อผ้าแต่งตัวแบบธรรมดาก่อนทำการ
วิธี
acting เอามือผลักออกไป กดหยุดให้เส้นสีขาวตรงกับตำแหน่งที่มือสุดพอดี แตะ layer แล้วกดแบ่งฉากตรงมุมซ้ายล่างไปเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้เสร็จเรียบร้อย
กลับ
หลังจากนั้นกลับมายืนให้ตรงกับตำแหน่งเดิมการแสดง
ทำ
acting ผลักออกไปเหมือนเดิม ลาก layer ไปด้านหน้าเรื่อยๆให้เส้นสีขาวตรงกับตำแหน่งที่มือสุดพอดี
ให้
ทำการกดแบ่งฉาก เอานิ้วแตะที่ layer ด้านหน้า แล้วลบทิ้งที่ถังขยะ layer ในส่วนแรกกับส่วนที่สองจะมาติดกันตรงนี้ ตรงรอยต่อนี้ถ้าเราทำท่าเหมือนกันมันจะตัดต่อออกมาได้เนียน แต่ถ้าตำแหน่งเพี้ยนความเนียนของคลิปก็จะไม่สมบูรณ์ เมื่อดูความ smooth เสร็จเรียบร้อยแล้วกดส่งออกได้เลย เราก็จะได้คลิปวิดีโอออกมาประมาณนี้เลยจ้า แจ๋ด่วน
เออ
ออกไปไกลรถเขา